เวลาลูกค้าบอกว่าสินค้าเราแพง เราจะแก้ยังไงดีครับ หลายๆคนติดปัญหานี้อยู่ใช่ไหม เลยทำให้ขายสินค้าไม่ได้ วิธีแก้ง่ายๆครับ ให้เราเล่นกับรสนิยมของลูกค้า เพราะว่าลูกค้าบางคนเรื่องรสนิยมเป็นสิ่งสำคัญมาก สมมติว่าคุณขายเสื้อผ้าอยู่ใช่ไหม เวลาที่ลูกค้าดูสินค้าเสร็จ แล้วลูกค้าทักว่า น้องทำไมชุดนี้แพงจังอ่ะ อ๋อคุณพี่ครับที่ชุดนี้มันแพงอ่ะเพราะว่ามันเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนื้อผ้าเกรดพรีเมียมครับ ไม่ว่าคุณพี่จะซักกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนรูปทรงครับ และที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้ผมดู คุณพี่ลองชุดแล้ว คุณพี่ใส่ชุดนี้ คุณพี่ดูทันสมัยมากครับ ดูดีดูมีระดับ ถ้าคุณพี่ใส่ชุดนี้ออกงานนะครับ คุณพี่จะดูดีดูมีเสน่ห์ในสายตาคนอื่นมาก การที่เราเล่นกับรสนิยมของลูกค้าแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ลูกค้านะเกิดความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และเขาก็จะเชื่อในทุกๆคำแนะนำของเรา ในที่สุดเขาก็จะเป็นลูกค้าเราแบบง่ายๆ เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ และคุณจะประสบผลสำเร็จขายดิบขายดีในโลกออนไลน์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ